ต่อไป ตุ๊กแกคนต่อไป ยังไม่หมดค่ะ คุณครูทดสอบถามเพื่อว่า เรียนแล้วได้อะไรไหม เอาผู้หญิงบ้าง รัสิตะอะ นกเอี้ยงคนต่อไปค่ะ ควาย <laughs> พรนภาเอาหัวเราะเองบอกว่าควายหัวเราะอีกอ่ะอ้าว สุนัขอ่ะคนต่อไป จิ้งจกคนต่อไป หมดยัง ยัง กิ้งกือรู้จักไหมรถขบวน <laughs> รู้จักไหมรถไฟขบวนสุดท้าย เอาโอ้โหน่ารักมากนะเป็นสัตว์ที่น่ารักมากครูชอบนะเวลาเขาเดินเนี่ยครูชอบมากเลยนะแต่ไม่กล้าไปถูกตัวหรอกนะคะแต่เขาเป็นสัตว์ที่น่ารักมากเพราะฉะนั้นเวลาหนูเดินหนูเจอเขาอย่าไปเหยียบให้เขาตาย กรุณาสงสารเขาด้วยนะคะ นะคะ มีนกเอี้ยงควายจิ้งจกตุ๊กแกกิ้งกือไส้เดือนงูเขียวใช่ไหมคะ ตุ๊กแกนี่ ครูกลัวมากเลยเนาะ เพราะมันน่ากลัวไหม น่ากลัว หัวโต ตาก็ โตไหนใครกลัวบ้างลูกกลัวไหมโอ้เนาะเหมือนกันเลยอ้าวอยู่ด้วยกันได้เอามือลงค่ะเอามือลง แต่เขาเป็นสัตว์ที่เอ่ยมาทั้งหมดเนี่ยมีประโยชน์กับเราไหม มีไหมคะ มีไหมคะ มีประโยชน์ทั้งหมดเลยที่เอ่ยมาเนี่ยมีประโยชน์กับมนุษย์ไม่งั้นพระเจ้าคงไม่สร้างมานะนะคะ มาฟังเรื่องย่อๆนะคะดูภาพไปด้วยนะคะ เย็นวันหนึ่งหลังโรงเรียนเลิกแล้วเนี่ยเด็กกลุ่มหนึ่งกำลังยืนดูตุ๊กแกต่อสู้กับงูเขียวนั่นเห็นไหมคะในภาพ งูเขียวกับตุ๊กแกกำลังต่อสู้กันอยู่นะคะที่ริมรั้วสวนเกษตรของเรียน งูเขียวรัดตุ๊กแกจนแน่น ลุงบุญ ในภาพลุงบุญนะผู้ดูแลสวนบอกว่า งูเขียวมันจะล้วงเข้าไปในคอของตุ๊กแก ตุ๊กแกก็ไม่ยอมให้มันล้วงมันเลยตั้งขาหน้าไว้สองขาเพื่อขึ้นมาปิดปาก ลุงบุญก็บอกว่าได้ยินผู้ใหญ่เล่าว่าตุ๊กแก นะ มันจะร้องว่าตับแก่ ตับแก่นะเพื่อเรียกงูเขียวให้มากินตับ พอโตขึ้นจึงรู้ความจริงว่า เคยได้ยินไหมสมัยครูเนี่ย ไม่เคยได้ยินคุณแม่เวลานอนไม่หลับ นอนไม่หลับเดี๋ยวเถอะใครไม่หลับตุ๊กแกจะมากินตับโดนผู้ใหญ่หลอกเหมือนกันนะกลัวมากเลยเนาะ นะพอโตขึ้นก็รู้ว่ามันไม่ใช่นะเหมือนในเรื่องนี้นะคะ รู้ความจริงว่าที่ตุ๊กแกฟังให้ดีนะเดี๋ยวจบมีคำถามนะคะนั่งตัวตรง เดี๋ยวตั้งใจฟัง เมื่อไม่อ่านต้องตั้งใจฟัง และมารยาทในการฟังสอนไปหรือยัง อ้าวสอนแล้วคนนั้นนั่งตัวตรงนะคนนู้นน่ะนั่นน่ะผัดไทยนั่งตัวตรง ที่ตุ๊กแกส่งเสียงร้องเรียกเนี่ยก็เพื่อให้งูเขียวอ่ะมากินแมลงในท้องมันเพราะมันกินมากจนท้องอืด อาหารไม่ย่อย ที่มันร้องตุ๊กแกก็เพื่อส่งสัญญาณให้งูเขียวมาช่วยล้วงเอาแมลงในกระเพาะของมันนั่นเองเพื่อให้หายท้องอืดเท่านั้นเองนะคะแต่ตัวเนี้ยที่มันต่อสู้เพราะ ตุ๊กแกตัวนี้มันยังไม่ได้กินอะไรเลย <laughs> ใช่ไหมคะลูกงูเขียวดูสิในภาพนะมันกำลังจะล้วงแต่ตุ๊กแกตัวนี้ไม่ให้ล้วงเพราะมันยังไม่ได้กินอะไรลงไปเลยนะคะ ลุงบุญก็เลยช่วย เห็นต่อสู้กันนานก็เลยช่วยนะต่างก็แยกย้ายกลับกันกลับไปนะคะ เด็กหญิงเด็กชายทั้งหมดเนี่ยนะคะเห็นตุ๊กแกกับจิ้งจกก็บอกลุงบุญว่า ตุ๊กแกเนี่ยมันมีรูปร่างหน้าตาเป็นไงลูกน่าเกลียดมากเลยลายก็โอ้ น่ากลัวใช่ไหม ตาก็โตแต่มันมีประโยชน์คือช่วย ใครตอบครูได้บ้าง มันมีประโยชน์คือ ช่วย ใช่สัตว์กินแมลงแล้วก็จับศัตรูของพืชดีมากคนตอบคุณครูคือ แซงก็ไปอ่านหนังสือมาฟังไว้นะประโยชน์มันคือช่วยจับแมลงแล้วก็กินศัตรูของพืชนั่นเองส่วนจิ้งจก ก็มีประโยชน์กับคนเราเขาบอกว่าคนเฒ่าคนแก่เขาเล่าว่าจิ้งจกมักจะร้องทัก จุ๊จุหรือมันร้องของมันนะคะ ก็เพื่ออยากจะตอบแทนบุญคุณเจ้าของบ้านที่มันอาศัยอยู่ สมมุติว่าจะร้อง ทัก เตือนสติ เวลาที่เจ้าของบ้านประสบกับอันตรายร้ายแรงนั่นเองมันจะร้องทักบางทีมันก็จะยอมสละชีวิตโดยการกระโดดลงมาฝังหน้าเราเคยไหมเคยไหม นักเรียนเคยเจอไหม เคยไหม เคยไหมคะ คนข้างหน้าเคยไหมคะไหนใครเคยที่จกกระโดดลงมาบ้าง อ่ะ กระโดดลงมาตรงข้างหน้าเลยใช่ไหม กลัวไหม กลัวไหมคะ <laughs> กลัวนะคะนะคะ คำที่เขาก็นั่นแหละเป็นลางบอกว่าเราจะมีเหตุใช่ไหมคะลูกเขาก็จะกระโดดลงมาให้เรารู้นะคะบอกเหตุว่าจะมีเรื่องร้ายเกิดขึ้นกับตัวเรานะคะแล้วก็ช่วยจับอะไรให้เราด้วย แมลงต่างๆให้เรานั่นเองนะคะเนี่ยมีประโยชน์ไหม เนี่ยมีประโยชน์นะอย่าคิดว่าเขาเป็นสัตว์ตัวเล็กๆแล้วน่ารำคาญนะคะ ต่อไป ลุงบุญก็เล่าว่าลุงบุญเนี่ยเป็นชาวอุดรธานี เลี้ยงสุนัข ลุงบุญเนี่ยเลี้ยงสุนัขไว้ตัวหนึ่ง ชื่อเจ้าแก่น ไว้เป็นเพื่อนเจ้าทุยนะคะเวลาเจ้าทุยก็คือควายเองนะคะไปไถนาเจ้าแก่นก็จะทำไมคะกระโดดขึ้นขี่หลังเจ้าทุยไปทำนาด้วยไปไหนไปด้วยนะคะเหมือนกับอะไรคะนกเอี้ยง มันขึ้นไปเกาะอยู่บนหลังควายเพราะ นั่นดิเพราะอะไร มันขึ้นไปยืนอยู่บนหลังควายเพราะอะไร ฮะ ช่วย ไหม ช่วยกินแมลงไม่ใช่ไปช่วยนวดหลังควายนะไม่ใช่ช่วยจับแมลงนะใช่ไหมคะลูก สังเกตหรือเปล่าหรือไม่เคยสังเกตเลย ฮะ เวลาควายมันยืนจะมีแมลงบินมาใช่ไหมตอมที่ตัวเขาแต่เจ้านกเอี้ยงยืนอยู่ข้างบนมันช่วยทำไมกินแมลงข้างๆตัวควายเพราะว่า ทำไมคะแมลงบินตอมควายมันก็เลยช่วยจับกินใช่ไหมมีประโยชน์ไหมมีประโยชน์อ้าวเจ้าสุนัขของลุงบุญก็ไปไหนไปด้วยกันนะคะเป็นคู่กันเห็นไหมคะไม่เคยรำคาญเห็นไหมควายเจ้าทุยรำคาญไหมไม่รำคาญไปด้วยนะแล้วก็เป็นสัตว์ที่น่ารักทั้งคู่ช่วยกันเป็นเพื่อนกันเห็นไหม อย่าไปสบประมาทว่า ควายเป็นสัตว์ที่ไม่ฉลาด ฉลาดไหม ฉลาดนะถ้าตั้งชื่อเขาเนี่ยถ้าเรียกเขาปุ๊บ ทำไมคะเขาจะเดินมาหานักเรียนเลยใช่ไหม เหมือนสุนัขถ้านักเรียนตั้งชื่อ เจ้าแดงพอกลับดูว่าเจ้าแดงวิ่งมาหาไหม วิ่งเขารู้ไหมคะ รู้ไหมคะรู้เปิดประตูบ้านได้ไหมคะ ได้นะคะถ้านักเรียนฝึกเขาไหว้ได้ไหมคะได้ถ้านักเรียนฝึกให้เขาไหว้ บ้านครูนี่มีหนึ่งตัวนะฝึกให้ไหว้ก็ไหว้เขานั่งลงแล้วเขายกสองขาหน้าขึ้นนะคือเขาไหว้เราเปิดประตูบ้านได้ไหมได้ครูฝึกให้เขาเปิดประตูบ้านครั้งแรกเปิดไม่เป็นครูก็เปิดให้เขาดูว่าเปิดอย่างนี้เราต้องทำให้เขาดูแล้วเขาก็จะทำตามเห็นไหมฉลาดไหม ฉลาดนะคนที่คุยอ่ะอย่าแพ้สุนัขกับควาย <laughs> นะบอกไว้ก่อนนะคะ เพราะเนี่ยเขาบอกว่าสุนัขบางตัวที่ฉลาดมากสอนให้ทำอะไรก็ทำแถมเป็นสุนัขตำรวจได้อีกด้วย ดมกินได้ไหม ดมเสื้อโจรแล้วไปจับโจรได้ไหม ได้ ช่วยจับไอ้แล้วลูกระเบิดได้ไหมตรงนี้มีลูกระเบิดได้ไหมได้เห็นไหมฉลาดไหมอย่ายอมแพ้นะเราเป็นคนที่อย่ายอมแพ้นะคะ อย่ายอมแพ้นะคะ ที่เราบอกว่าเรียกบางครั้งครูเรียกหมากับสุนัขมันก็อย่างเดียวกันแต่เราเรียกเขาว่าสุนัขเพราะเป็นคำที่ สุภาพนะคะสุภาพเรียกให้สุภาพหน่อย หมาหรือเรียกสุนัขก็เหมือนกันแต่สุนัขเป็นคำที่สุภาพนะคะ จบแล้ว เรื่องชีวิตที่ถูกเมินนะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นคนหรือว่าสัตว์ เราต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันเราทุกคน อยู่ในโลกใบนี้คนเดียวได้ไหม ไม่ได้ต้องพึ่งพาซึ่งกันและกันจุกปลูกข้าวเองได้ไหม นี่ต้องยิ้มปลูกข้าวเองได้ไหม ปลูกข้าวเองได้ไหม ตัด ได้ไหมคะผลิตไอ้อย่างเงี้ยได้ไหมโทรทัศน์อะไรโต๊ะเก้าอี้ได้ไหมจุกยิ้มคุณครูถามใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันสัตว์พึ่งคนคนก็ต้องพึ่ง สัตว์เช่นควายเนี่ยในภาพนี้ไหมเมื่อก่อนเราใช้ควายไถอะไรลูก อ้าวไถนาเขามีประโยชน์กับเราไหมมีสุนัขเลี้ยงไว้ทำอะไร อ้าวพ่อบ้านเห็นไหมขโมยมาช่วยไหมช่วยสุดฤทธิ์เลยแม้กระทั่งตัวเองตายก็ยอม นะคะ ช่วยกันอ่านบทกลอนในสไลด์พี่สไลด์กลับมาช่วยกันอ่านนิดนึงนะคะพี่สไลด์กลับมา ช่วยกันอ่านนะคะ